การเรียนปูถูกกล่องกดกับ
สวัสดีครับวันนี้น้องภูมินะครับ BABY POOM นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่เขาวงกตเขาค้อนะครับ
โน่
ฮะ
มีโกลาดุงโน่เลย
เดี๋ยวเรามาดูด้านบนของเขาวงกตกันก่อนนะครับ
โน่เลย
นี่เลย
โน่
นี่นะครับข้างล่างนี่จะเป็น
ลาดุงด้วยอ่ะ
เขาวงกตนะครับ
พ่อครับ
ครับผม
เขาลาดุงโน่เลย พ่อ
น้องภูมิบอกว่าเห็นมีไดโนเสาร์คอยาวอยู่ตรงกลางเขาวงกตด้วยนะครับ นี่แล้วก็ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวน้องภูมิกับแม่หญิงจะไปตะลุยนะครับพ่อนุกไปด้วยไปตามถ่ายนะครับตอนนี้แม่หญิงมาแล้วพร้อมไหม
พร้อม
ไปเราไปเข้าเขาวงกตกันเลย ไปเลยครับ
ตุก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 
ระวังระวังตรงนี้เป็นทางลง ค่อยๆเดี๋ยวกิ้งลงไป
โอ้
ครับ
กินกงอ่ะ
มีคิงคองอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ได้
ไป นี่นะครับก่อนเข้าเราก็ต้องมาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะครับนี่ผู้ใหญ่ก็คนละ100 บาทนะครับเด็ก50 บาทส่วนสูงยังไม่เกิน120นะครับหรือว่าอายุต่ำกว่า3 ปีนี่ไม่เสียค่าบัตรน้องภูมิลองมาวัดส่วนสูงก่อนเร็ว นี่ตรงนี้ มาวัดกันครับเข้าฟรีหรือเปล่าโอ้โหเข้าฟรีครับนี่เข้าฟรีได้ถึง120เลยนะครับหรือว่าต่ำกว่า3 ขวบเข้าฟรีนะครับไป
กินกงตัวไหน ที่สุดโดน
นี่นะครับ
นี่ตามพ่อต้องเป็นแบบนี้ด้วย
มาเจอตัวแรกเป็นคิงคองตัวใหญ่นะครับนี่โอเค
เว้ยเนี่ย
เราพร้อมจุดสตาร์ทแล้วเอาแล้วครับ
เอาเร็ว
แม่หญิงกับน้องภูมิจะไปยังไง ไปทางเดียวกันหรือว่าไปคนละทาง
ดัง
มันมีสองทางอ่ะ
ไปทางไหน
มีทางซ้ายกับทางขวาครับ ตามน้องภูมิใช่ไหมงั้นให้น้องภูมิเป็นคนนำแล้วกันไปดูซิว่าจะออกได้หรือเปล่าครับ เขาวงกตครับ เอาน้องภูมินำไปแล้วครับ ไปแม่หญิงตามไป
ดูที่ว่าจะเจอไดโนเสาร์ไหม
อาจจะเจอไดโนเสาร์นะครับเมื่อกี้เห็นตัวคอยาวอยู่นะครับ มีป่ะครับมีไหม ไม่มีนะไป
ไปถึงเจ๊บอก ต่อ
โอ้ยมีทางไปทางนี้อ่ะ
มันหลงทาง
เอ๊ะ ไปทางไหนกันแน่ครับ
ตั้งกลับ
อ๋อ มีทางไปหลายทางทางนี้ก็มีไปนะครับ
มาดิ
เอ๊ะทางนี้ก็มี เอ๊ะจะหา
นี่
เอา โอมเพียงหลงทาง นี่นะครับมีโอมเพียงหลงทางแล้วตอนนี้เราหลงทางแล้วครับ
มันทางตันปะ
เอาลองไปดูก่อน
ตัง
โอ้ยตัน ทางนี้ก็ตัน
ดูก่อนนะครับทางนี้ตันนะครับ เอาทางนี้ตันไปไม่ได้
ว้าว
นี่ไอ้ตอนนี้มันหัวร้อนบอกว่าเรามาผิดทาง
เอาละครับ นี่นะครับโดนหัวล้อเยาะนะครับ ไม่เรามาผิดทางหลงทางแล้วเนี่ย
เราออกไม่ได้นะ
เราจะไปทางไหนเนี่ย เอาทางนี้มีกำแพงอ่ะ
นี่
มีกำแพงกั้นไว้ทางนี้ก็ไปได้น้องภูมิ
ไป
แต่ที่แน่ๆเราได้ยินเสียงไดโนเสาร์นะครับ
หัวครับ
ครับ
แล้วก็กัดตรงขดตรงนู้นไปแล้วอ่ะหาตรงนี้มั่งดิ
เฮ้ย ไปได้ไหมเนี่ยทางเนี้ยเฮ้ยตรงนี้เป็นกำแพงปูนนะครับ เฮ้ยมันเริ่มน่ากลัวแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยมีก้อนหินด้วยอ่ะไป
ไปจะเจอรู้จักกันหรือเปล่า
เดี๋ยว
เลยครับไปดูดิ
เราต้องจำมันเพลงใหม่อ่ะ ไหนเนี่ย
ไปดูครับว่าเราจะออกได้หรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องคุมข้างบนข้างบน
เฮ้ย
แมงมุมยักษ์
มันจะกัดเปล่า
ไอ้ตรงไหนเนี่ยปิดจานเนี่ย
ก็เนี่ยเห็นแมงมุมยักษ์ข้างบนไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วเสียงตัวอะไร
โอ้เต๋า
ไดโนเสาร์ดิ
ไปดิ
เอาไป
ไปมุ้ง
โอ้เราเจอแมงมุมยักษ์นะครับ ไปเลยครับ
อุ้ย
น้องภูมิเผาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยตรงนี้ไม่ทำไมเฮ้ยน้องภูมิ ใช่หรือเปล่า มีไดโนเสาร์นะครับ ไป เฮ้ย เป็นไงภูมิ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
มันไม่กัด
มันไม่กัดไปแม่หญิงไปเร็ว ไปเร็วให้น้องภูมินำมาแหละ ไปครับ
นำไปเลย
นำไปเลยนำไปเลย มีเสียงนะตอนนี้เราเจอไดโนเสาร์ตัวแรกแล้วนะครับ ไปนะครับ
พี่จะนั่งก่อนดิ
ครับ ฮะ
แม่
แม่นำหน้าไปก่อนไป
ไปดูข้างหลัง
ภูมิอยู่ข้างหลัง ไปเอาภูมิไป
ให้แม่จับมือไว้
นี่นะครับ อุ้ย
ไอ้เหรอ
จับมือได้ภูมิจับมือได้เนี่ยไดโนเสาร์จับมือได้ นี่นะครับโอเคเป็นเพื่อนกันแล้ว ไปต่อครับ
อาจารย์
<laughs> ไปต่อครับ มีตัวการ์ตูนลึกลับเนี่ยมันคอยบอกทางเราอะ
เฮ้ย
ฮะ
เจออีกตัวแล้ว
เจออะไร
เฮ้ยตัวนี้ทีเล็ก
ภูมิ เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ไม่ร้องเปล่าตัวนี้ไม่ร้อง
เฮ้ย ตัวนี้ไม่เห็นร้องเลยอะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย นี่นะครับโอ้โหลิ้นใหญ่มาก แต่น้องภูมิก็จับมือได้เหมือนกัน ไอ้ โอเค
นี่มีบันไดขึ้นไปข้างบน
ตอนนี้เราหลงทางอยู่ในป่าไดโนเสาร์นะครับ
เราเจออีกนะ
เราหาทางออกไม่เจอนะทุกคน
อ๋อ
ไป
ตัวยาวอยู่นู่นไป
เราควรจะไปทางไหนเนี่ยอุ้ยตัวคอยาวอยู่นู่นน่ะไป
ดูดิ
ดูตัวคอยาวดิ
มันเดินออกป่าดูดิ มันน้องหลาบุกเลยนะ
น้องภูมิถึงน้ำตกแล้วเหรอ โอ้โหตอนนี้เรามาเจอ น้ำพุนะครับมีไม้อยู่ตรงกลางนะครับแต่เรายังไม่เจอตัวคอยาวเลยน้องภูมิ
โอเคเปล่าเนี่ย
ตรงไหนอะมีทางไปปะ
ไปไอ้นี่ตามไป
ไป ไป นี่เหมือนเราจะมาถูกทางแล้วครับถ้ามีเครื่องหมายยิ้มอย่างนี้ เพราะตรงนี้เรายังไม่เคยมา นี่เป็นอุโมงค์ เข้าอุโมงค์ไปน้องภูมิ เอา ตอนนี้นะครับ เรามาเจอกระจกที่เห็นตัวเราเองนะครับ
ไม่เอา
นี่อยู่ในกระจกฮะ
นะ
เฮ้ยเจอตัวคอยาวแล้วไปเร็วไปดู เจอไหม
หวายทางตัน
เอ้าทางตันเหมือนกัน แต่เจอไดโนเสาร์เห็นแค่หัวมันน่าแต่เราไปไม่ได้ฮะนี่นะครับเราเจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่แล้วนะครับโอ้โห นี่ไดโนเสาร์คอยาวนะครับเจอแล้ว เอาตอนนี้นะครับ เรากำลังหาทางออกอยู่นะครับหลังจากเจอไดโนเสาร์ไปแล้ว3ตัว เจอยัง เฮ้ยเราเจอทางออกแล้วนี่ครับดีใจกับเราด้วย เราเจอทางออกแล้วครับคลิปนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับก็ไปตะลุยเขาวงกตมาเรียบร้อยนะครับก็พิชิตเขาวงกตที่เขาค้อได้นะครับใครอยากตามมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ
เจ็บปวดแล้วไหวบ้าง
บาย